ทุกๆบ้านจะเจอปัญหาคือถุงเท้าหายมีข้างเดียว อย่าทิ้งนะคะ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้แบบนี้ ตัดถุงเท้าออกก่อนจากนั้นเราเอาตำแหน่งกว้าง 2 นิ้วและตัดส่วนเกินออกนำเข็มเหล็กตาโตและเครื่องร้อยเกลียวของเราออกแล้วร้อยเข็มก่อน ถุงเท้าที่เราเพิ่งตัดเดินเย็บไปรอบๆเขาด้วยเข็มแบนเล็กๆ หรือที่เรียกว่าเข็มโค้งเล็กๆ เดินไปรอบๆให้แน่น เดินเสร็จแก้ไขเข็มขึ้นและลงอีก 2-3 เข็มเพื่อให้แน่นขึ้น พลิกแล้วให้ใส่ตำแหน่งลงไปให้เย็บเต็มด้วยเข็มแบนเล็กๆ นี่คือหลังจากเย็บเสร็จแล้ว ให้ยัดด้วยสำลีด้านในนะคะ ยัดแม่เหล็กให้มันหน่อยก็ดี แล้วตำแหน่งนี้มาแก้ไขให้แน่นขึ้น ลงซ้ายและขวาหน่อย นอกจากนี้ให้หาเข็มที่ยาวกว่าเล็กน้อย แบ่งถุงผ้าฝ้ายที่เราเพิ่งเย็บออกเป็น 6 ส่วนเท่าๆกัน เวลาดึงลวดแรงต้องสม่ำเสมอ ตัดผ้าอีกชิ้นที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.5 เซนติเมตร ให้เขาทำปุ่มเล็กๆ วางไว้ตรงกลางเพื่อประดับประดา แบบนี้เราก็จะมีที่ใส่หมุดติดเข็มแล้วค่ะออกมาสวยดูดี